สวัสดีค่ะ มาให้รีบ วันนี้ไม่น่าจะได้สคริปต์เต็มไปหมดแล้ว อ่ะ มาที่หัวข้อเลย เมื่อคืนเข้าไปดูน้อง อ่ามะระกอเนาะ หัวข้อของน้องเขาก็คืออ่าบ่อน้ำบาดาลเราก็เป็นเพื่อนกันมานานเรามะละกอก่อน นี่ครั้งแรกที่เห็นน้องเขามีหัวข้อแบบนี้ขึ้นมา แต่การที่เขาออกมาพูดเรื่องบ่อน้ำบาดาลนี่ คือเปิดตัวมาตัวตัวคนเปิดเขาก็จุกนะ เขาเกือบไม่จบคลิปเท่าที่พี่ไทญ้อดูคือมันสะท้อนถึงความในใจของของคนที่เก็บไว้ของคนที่ดู แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับฝั่งไหนนะ ทุกคนต้องเข้าไปดูอันนี้ให้เครดิตน้อง บ่อน้ำบาดาล ฟังแล้ว อืมลึกซึ้งมาก ซึ้งลึกคมเฉียด <laughs> เฉียบ ไทญ้อก็มานั่งเปรียบเทียบ มันคล้ายๆกับของไทญ้อคลิปแรกของไทญ้อเหมือนกัน ของไทญ้อเนี่ย หมายถึงระบุตัวตนว่าคือใคร แล้วของไทญ้อนี่เปรียบเทียบว่าคลังแสงเลย <laughs> นี่แหละมันก็เลยเป็นอะไรที่ว่า อืมเขาอาจจะพูดถึงคนอื่น แต่ในลักษณะเดียวกันกับไทญ้อนะคะ <laughs> ไปดูของน้องค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกฝ่ายอ่ะ ไปดูเลย แล้วจะรู้ว่า ของน้องเขานี่มันมันเหมือนเตือนสตินะ เตือนสติ ฟังแล้วดีมาก เตือนสติแล้วให้ให้ข้อคิดว่าบ่อน้ำบาดาลบ่อนี้ พวกคุณจะรักษาไว้ไหม หรือจะเก็บไว้ทิ้งถังขยะ ขนาดว่าถ้าน้ำมันเหือดแห้งไปหมดแล้ว น้องเขายังเปรียบเทียบว่า ต่อให้เป็นหลุมเป็นแค่บ่อไว้เก็บถังขยะ ตรงนั้นก็ยังช่วย <coughs> รักษาความสะอาดทำให้สิ่งที่สกปรกน่ะไปรวมอยู่ตรงนั้นก็ทำให้สะอาดขึ้นได้อะโอ้โหลึกนะไทญ้อยังคิดไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ให้เครดิตน้องเลยว่าไทญ้อนะเข้าไปคอมเมนต์ว่า เออ พรุ่งนี้อ่ะพี่ไทญ้อจะนั่งฟังคลิปนี้แล้วก็ทำคอนเทนต์ แต่ด้วยความที่ว่าไม่ทัน ต้องทำงานแต่เช้า วันนี้เป็นวันวันหยุดของเยอรมันด้วยเนาะ แต่เราก็ต้องไปทำงานครึ่งวัน กลับมาก็ถ้าไปลงคลิปตอนเที่ยงเนี่ย เพื่อนๆก็จะเข้ามาดูช้า มาไว ไปไว เอานะให้กำลังใจไทญ้อหน่อยอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ อุตส่าห์ตื่นเช้าๆตาตีๆยังไม่ลืมเลยนี่ตาหิบๆเนี่ย มานั่ง มานั่งทำคลิป ก็มาให้กำลังใจทุกคนแหละไทญ้อไม่ซีเรียสพูดเล่นเนี่ยก็จะถึงสี่นาทีแล้ว ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดู เอ่อ ช่องของน้องมะละกอนะคลิปนี้เลยบ่อน้ำบาดาลเนี่ยโอ้โห สุดยอดอยากให้ทั้งสองฝ่ายเลยของกกอก <laughs> ที่อีลุงตุงนางอยู่นะตอนนี้ข้อคิดน้องเขาดีมากให้พวกคุณน่ะ นะกลุ่มไหนก็แล้วแต่เข้ามาดู มาดูกลุ่มนอกน่ะมันสะท้อนความรู้สึกของเขาออกมาน่ะมันขนาดไหน นะคะ ให้กำลังแรงใจ ตอนนี้ก็คือ <laughs> ฝั่งย้ายปู่ เพราะเป็นสิ่งที่เราชอบและเราก็ศรัทธาด้วยแล้วก็รักด้วยอยากทนุถนอมสิ่งนี้ให้อยู่คู่กับ ทุกคน ทุกคนเลยไม่อยากแยกแยะ พอแยกแยะปุ๊บก็ <laughs> มันอิจฉากันเนาะเอาง่ายๆ <laughs> ไม่ต้องอ้อมค้อม โอเคก็เช้านี้มาก็มาขนาดนี้แล้วก็ อยากจะลาแล้วเพราะว่าคุณส่งสัญญาณมาแล้ว <laughs> ว่าคุณจะหมด <laughs> ทยอยลบคลิปหมดเลยนะที่อัดไว้น่ะเหลืออะไรก็เหลือก็คือมันไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้มันต้อง มาถ่ายวิดีโอแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ลบแล้วก็ให้ลงอยู่อยู่แค่นั้น แต่ก็ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าหน้าเราก็ยังอยู่ที่เดิม <laughs> เสียดายอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปั้นหน้าสวยไปวันๆ <laughs> ไปทุกวัน <laughs> สวยไม่สวยไม่รู้แหละเอาแบบนี้แหละ มั่นใจพอแม่ให้มาเนาะนั่นไปทั่วไม่มีใครมาติตัวเองเลย โอเคค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ อ้าวดันได้ย้อยถึงพันด้วยอยากจะถึงพันกับชาวบ้านเขาหลุดตลอด ใครเข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ดีค่ะ ทักทายทุกคนค่ะรักจุ๊บจุ๊บ